สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดเราจะพาหลานสาวคนสวย ไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านก่อนเปิดเทอมนะคะ เรากะว่าอากาศร้อนๆเราก็จะไปเล่นน้ำกัน แต่เราเจอน้ำเล่นซะก่อนนะคะ แดดมาทั้งวัน แต่ดันมาเจอฝนวันนี้ แล้วเราจะได้ลงเล่นน้ำไหมเนี่ย อากาศเย็นฉ่ำมากเลย ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะคะ ขณะนี้เวลา 10:52 น.โอ้ตายแล้ว เตรียมเสื้อผ้าไป กะว่าจะแวะ ไปที่สวนลุงเล็กนะคะ เพราะเคยไปแล้วครั้งหนึ่งชอบ มันมีที่เขาเรียกอะไรเป็นคลองน้ำไหลอะ เล่นมีที่นั่งได้สะดวก สนุกดี ตอนนี้ฝนก็ตกไม่หยุดเลยนะคะ เราก็คิดว่าฝนจะหยุดตกเร็ว ที่ไหนได้ดูทรงแล้วคงจะตกทั้งวัน บรรยากาศอึมครึม นี่ฝนก็เขาเรียกอะไรอ่ะ เมื่อเช้าตกแรง ตกหนัก แล้วก็ลมด้วย
พายุ
เป็นพายุเลย แต่ตอนนี้ก็คือกลายเป็นฝนตกลิน
พายุโซนร้อน
น้ำนองทั้งวัน
แต่ไม่มีลูกเห็บ ถ้ามีลูกเห็บก็มัน
พายุโซนร้อน ตอนนี้คือตกไม่หนัก ฝนก็แบบ ลินตลอดคงอากาศคงจะเป็นอย่างนี้ทั้งวันแน่เลย การเล่นน้ำของเราก็คงอาจจะไม่ สนุกเท่าที่คิดไว้ แต่วันนี้ฝนพรำและคิดถึงกันนานไหม น้ำพุ่งกระจาย โอ้โหท่านั่งคุณนาย
เจ้าค่ะ
คุณนาย ท่านั่งเท่มาก โชเฟอร์ โอ้โห คุณนาย นั่งได้เท่ นั่งดีๆนะลูก อุ๊ย มินดูนี่ <laughs> ทำไมวิวมันสวย โอ้โห น่าซีด น่าซีดมากเลย คือถ้าถ่ายกล้องนี้กล้องหน้านะ คือน่าจะสวยมาก กลับดีกว่า กลับหน้ากล้อง เราก็ไปกัน 4 คนนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งไปทำงานนะคะ เราก็เดินทางต่อ
ปีศาจเกรงอ่ะ
เดินทางกะว่าใช้เวลา1 ชั่วโมงในการเดินทาง ถึงจะถึง
Everyone
ถนนโล่งมาก ฝนก็ตกตลอดทาง
วันนี้เราจะให้คุณดูทาง
เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
จะได้
ถ้าเกิดว่า ถ้าฝนมันตกอย่างเงี้ยน้ำมันก็จะเยอะใช่ไหม
วอด
น้ำไหลมันก็จะเยอะ ถ้ามันดูแล้วมัน ไม่น่าเล่นเราก็จะไม่เล่นเราก็จะไปนั่งชมบรรยากาศ
ชมบรรยากาศ
เผื่อน้ำมันสะสมลงมาเยอะๆจาก ไอเนี้ยมันก็อาจจะอันตราย เรียกน้ำป่า ถ้าฝนมันตกอย่างนี้ทั้งวันอ่ะ มันก็อาจจะมีน้ำสะสมมาจาก ต้นน้ำ จากต้นน้ำไหลลงมาสะสมมาเจอกัน เป็นคลองเล็กๆ น้ำมันอาจจะเยอะ แล้วน้ำก็อาจจะขุ่น ถ้ามันไม่น่าเล่นเราก็จะไม่เล่น แต่เราก็จะไป ชมวิวขุนด่าน
นั่ง
กัน
ใกล้ถึงยังอะ
ไปนั่งชิวๆ
โอ้ย ไม่ถึงง่ายหรอกเจ้าค่ะ
ก็มัน
ไม่ได้
มาแล้ว
เที่ยวนานแหละ
1 ชั่วโมงแล้วอะ
ถ้ารู้งี้เราไปดูหนังเนาะเจ้าค่ะเนาะ
โอ้ยไม่ดีหรอกหนัง
ดูหนัง น้อยไป
<laughs> มันน้อยไป
หนังไม่สนุกต้องไปเล่นน้ำตก
แต่ว่า สัญญากับหลานสาวไว้แล้วว่า ถ้าหนูเรียนได้ที่หนึ่ง หนูอยากไปเที่ยวน้ำตก ถ้าได้ ตอนแรกบอกว่าถ้าได้ที่หนึ่งจะไปไหนนะ ทะเล ทะเลไปบ่อยแล้ว เปลี่ยน ไปเล่นน้ำ ถ้าได้ที่สามเล่นน้ำที่คลองหน้าบ้าน เพราะว่าคลองใหญ่มาก โอ้ น้ำฟูเลย น้ำฟูเลย
ตา จะไปหัดว่ายน้ำให้หนูที่ไหนดียังไม่รู้เลย
จะให้ดูทางค่ะ
ของหน้าบ้านเราก็ดีเหมือนกันนะพูดถึงไม่ต้องไปเสียตังค์
ห้วยตา
โอ้ น้ำ
แหม
โอ
โอ้ย้
my god
เราก็ไปฝึกตอนที่น้ำมันใสดิ
ดูดิ
หัดเล่นนะเขาต้อง
เออเจ้าขาโดน
<laughs>
เพื่อนมาโทรหา
เพื่อนโทรมา นี่ถ้าไม่ได้เรียนด้วยกันนี่ก็คงจะโทรมาหากันทุกวันนะเนาะ
ไม่นี่ไม่ใช่เพื่อนโรงเรียนเดียวกันนะเนี่ย
ดูแอปดูลูก
เออ
เพื่อนแค่เพื่อนข้างบ้าน
ยัง ผูกพันกันขนาดนี้
มาข้างบ้าน
แต่ว่าเขา นิสัยเหมือนกัน เขาก็เลยไปกันได้
มาข้าง
นิสัยน่ารักเหมือนกัน ป้าข้างบ้าน โอ
<laughs> โอ้ยยังไม่ได้เล่นน้ำเลยนะเนี่ย
้ ยังไม่เล่นน้ำเลย ยังไม่ได้เล่นน้ำเลยนะเนี่ย แต่น้ำเล่นเราก่อนนะคะ
เองรถ
เราเจอน้ำเล่นก่อนแต่เช้าเลย
มันไม่เกรงใจพวกเราเลยอะดูดิรถมันเล่นน้ำก่อนนะดูดิคอยดูคอยดู
โอ้โห โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวรถมันจะเล่นน้ำก่อนอ่ะเมื่อกี้
โอ้โห รถน้อย
รถ
โอ
โอ้
โอ้ยเห็นไหม้ เนี่ยฝั่งเนี้ยรถมันเล่นน้ำก่อนแล้วอ่ะเนี่ย
โอ้
เสียวทุกการน้ำสาด
โอ้ย ถ้าเขาทำหน้าตกใจเมื่อไหร่นี่คือแบบถ้าเขาทำหน้าตกใจเมื่อไหร่นี่รถเล่นน้ำเยอะมาก
โอ้โห น้ำนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันเจียงว่าลอยกระทง
ฉันนั่งตรงฟ้าอยู่ริมตลิ่ง
ลอยลอยกระทง
โอ้
โอ้ย
ยรถเล่นน้ำอีกแล้ว
โอ้ย เป็นที่สนุกสนานของน้องเจ้าขานะคะ
รถเราจะมา
ถนนก็ไม่
เล่นน้ำรถมันเล่นน้ำตลอดเลย
ค่อยไอ้นี่เลย
ขาเอานี่ขึ้นไหมลูกนั่งดีๆ
ขาคนอ่อน
ถ่ายให้ดูยังดูวิว
เองดูวิวดิ วิวที่เรากำลัง
ฝนตกที่หน้าต่างคิดถึงฉัน
อัน นี้คือฝั่งที่แม่เขานั่งอันนี้คือฝั่ง
บ้าง ไหมเธอ
อันนี้คือด้านหน้า
เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว
มีป้ายเขียวด้วย
เดี๋ยวเรา
ปราจีนบุรี
จะอัปเดต
องครักษ์
ให้ดูเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวก็
พ่อฉันไปได้เป็นองครักษ์
จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พรร่าสวัสดีมีสุขด้วยนะคะ
อำเภอองครักษ์ พ่อคนนั้นเขาทำอะไรนี่
ช่อง 1 และช่อง 2 และช่อง 3 ค่ะ ไม่ค่อยได้อัปเดตคลิป ไม่ค่อยได้ลง ก็ฝากเพื่อนๆเข้ามาดูให้หน่อยนะคะ กดไลค์ให้กำลังใจ
โอ้ยรถเล่นน้ำอีกแล้ว
เวลาทำงานก็ไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์ เราก็ไม่ค่อยได้
เองถ้าเขาถึงแล้วเดี๋ยวเขาโทรหานะหรือไม่หรือเองจะคาฝากไว้จนถึงเขาถึงเลย
ลงคลิปอัพคลิปเท่าไหร่ ก็คือทำงานทั้งวันเลิกงานก็คือไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วงั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
โอเค เราจะมาโทร
สวัสดีค่ะ
ไว้จนกว่าเย้ตรงนี้ก็จะได้วิว
เย้บ๊ายบาย